ฟีฟ่า3นี่เปิดบอทเวล20อยู่เลยพี่เอ๋ยอ่ะ
ผมเปิดเลยป่ะ
ฟีฟ่ากี่ดาว
ฟีฟ่า1 ดาว
คำถามนะครับก็คือเกมฟีฟ่าออนไลน์3ที่แบบว่าฮิตๆกันเนี่ยเปิดให้เล่นเต็มรูปแบบ
อาร์ตตอบอาร์ต
เฮ้ยเดี๋ยวเต็มรูปแบบให้ประเทศไทยใช่ไหม
อาร์ตมันบีบ
ใช่ในประเทศไทยวันที่เท่าไหร่ครับ
ขอตอบครับผม
ผมตอบก่อน
พี่บาสนะ
ผมนี่
พี่บาส
วันในการซื้อทูมันนี่มาเติมแล้วก็มาเปิดพี่แว่นพาเจ๊ง
จัดไป
มั่นใจมากๆว่าข้อ3วันที่10มิถุนา2013เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
เอาเว้ย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เฮ้ยกูครับกูกดก่อน
พี่อาร์ต
13 มิถุนา
ถูกต้องครับ
ผมแค่ลังเลขอบคุณที่พี่มาตอบ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ก็
13 มิถุนาฟีฟ่าออนไลน์3เปิดเต็มรูปแบบจากการีน่า
ฟีฟ่าออนไลน์3นะเป็นเกมฟุตบอลออนไลน์ที่พัฒนาโดย EA Sport นะครับและให้บริการโดย Garena นะตอนนั้นในประเทศไทย
ใช่การีน่าไทยแลนด์นึกไม่ออกคุณจะนึกถึงพวกแบบดีเดอกบาบวก5สลาตันบวก5อะไรเงี้ย